ซูเปอร์คิดเด็กดีรู้จักเปิดใจ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อฟังเสียงเล่านิทานได้ด้วยนะ หนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องราวของอิซาเบล เพื่อนของฉันอิซาเบลเป็นซูเปอร์คิด นั่นไม่ได้หมายความว่าอิซาเบลอ่านใจเธอได้ แล้วบอกว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่หรอกนะ แต่ดีกว่านั้นอีก พลังของอิซาเบลมาจากข้างใน อยากเป็นซูเปอร์คิดเหมือนกันใช่ไหม ง่ายมาก เธอจะต้องคิดเหมือนซูเปอร์คิดและทำเหมือนซูเปอร์คิด บอกแล้วง่ายจริงๆ อยากรู้มากกว่านี้ใช่ไหม ได้เลย งั้นมาฝึกกัน แล้วตอนจบของเรื่อง เธอก็จะได้เป็นซูเปอร์คิดเหมือนกับอิซาเบล สวัสดี ฉันชื่ออิซาเบล และฉันเป็นซูเปอร์คิด พลังสุดพิเศษของฉันคือการเปิดใจ ไม่ต้องห่วงนะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดหรอก การเปิดใจคือการที่ฉันมีความสุขที่ได้รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และยอมรับความแตกต่าง ธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่สร้างเราให้แตกต่างกัน ก็ด้วยเหตุผลบางอย่างนี่นา แทนที่จะกลัวสิ่งที่ไม่เข้าใจ ฉันจะเรียนรู้สิ่งนั้น บนโลกใบนี้มีผู้คนมากมาย ฉันคิดว่าเจ๋งดีนะ นั่นหมายความว่าพวกเราทุกคนล้วนมีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน และคิดไม่เหมือนกัน ฉันจะเรียนรู้หรือรับฟังผู้อื่น แทนที่จะกลัวหรือคิดว่าพวกเขาผิด เพียงเพราะพวกเขาไม่ได้คิด ไม่ได้ทำ หรือดูไม่เหมือนฉัน แบบนั้นสนุกกว่าเยอะเลย โลกคงน่าเบื่อ ถ้าทุกคนคิดเหมือนกัน หรือทำตัวแบบเดียวกันหมด ถ้าเธออยากเปิดใจเหมือนฉัน สิ่งสำคัญคือไม่ต้องตัดสินผู้อื่น ฉันยอมรับความแตกต่างได้ ผมของอาเฟียสวยที่สุดเลย และฉันก็ชอบท่าเต้นของซูมานมากเลย การเปิดใจช่างยิ่งใหญ่ทำให้ฉันเข้าใจผู้อื่น